สวัสดี FC แล้วก็แฟนเพจ ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก่อนปีใหม่ มี ใครที่จะเดินทางก็ดูคลิปนี้เอาไว้นะครับ วิธีการเช็ครถเบื้องต้นนะที่จะเดินทางไกลนะครับ จากอู่ตะวันนำมาฝาก แฟนๆที่ติดตามกันนะครับ อ้าวเช็คอะไรบ้างนะใครที่จะเดินทาง อ้าวตอนแรกเรา เช็คไฟสัญญาณก่อนนะเปิดไฟหน้า ไฟหน้าไฟสูง เช็คไฟหน้าไฟสูงนะไฟสัญญาณนะ ติด เดี๋ยวไปดู <coughs> อ้าว ไฟหรี่ไฟหน้าไฟสูง หรี่ข้างบนนะครับ เช็คระบบไฟสูงต่ำหรี่เลี้ยวเบรกแต่ถอยนะ บีบแต่ โอเคเปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ต้องครบทุกหลอดนะไฟฉุกเฉิน ไฟตัดหมอกข้างล่าง เปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้าแล้วก็เปิดหมอกโอเคติดแล้วนะไฟตัดหมอก ไปดูด้านท้าย นะดูด้านท้ายด้วยนะครับ อันนี้ไฟหรี่เอาอย่าเบรก เบรกขึ้น ไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาออกเลี้ยวซ้าย อ้าว เปิดกุญแจเข้าเกียร์ ถอยนะครับ โอเคพอ ดีสองป้ายครบ นี่เป็นการเช็คไฟสัญญาณนะ อ้าวต่อไป มาดู ยางนะยาง ถ้าใคร ใช้มานานก็ ดูหน้ายางดูอะไรนะครับ ว่ายางเรามีการเปลี่ยนมานานหรือยังของใหม่นะ อันนี้ยางดูปีอันนี้ปี 2019 นะครับ 2019 ดูลักษณะ เส้นรอบขอบลึก นะ เช็คยางเช็คลมยาง นะ ยางมีกินไหมกินนอกกินในไหม นะครับปกติไหม นี่ อันนี้ปี 2019 นะ มี 2022 19 20 21 22 ก็ 3 ปีก็ยังพอใช้ได้นะครับ นะก็ดูว่ามันโล้นหรือยังมันกินหรือยังกินหน้ายางไหมถ้ากินหน้ายางก็ต้องไปเช็คช่วงล่างอีกนะครับ อันนี้พอได้ ยาง ยางก็ลมยางก็ รถเก๋งก็30 32 35ไม่เกินนี้นะครับแล้วแต่ใครชอบ แล้วแต่สะดวกนะ ส่วนรถกระบะก็40 42 45อยู่ประมาณนี้ อ้าวต่อไปเบรก ก็คือเราจะตรวจเช็คตรงผ้าเบรกเนี่ย รถคันนี้เป็น Honda Jazz นะ ผ้าเบรกเราก็ส่องเข้าไปในรู ดูที่ผ้าเบรกนะครับ เหลือเยอะไหมนี่ รถคันนี้ก็ผ้าเบรกอยู่ประมาณ 80% นะครับก็ใช้ได้นะครับ อ้าวลงมาเปรม ยกรถขึ้นเช็คช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวนะดูน้ำมันเบรก ถ้ารถใครเนี่ย รถใหม่ๆนะ ไม่ต้องเติมน้ำมันเบรกนะถ้าน้ำมันเบรกพร่องนะครับ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันเบรกมันจะไปแทนที่เนื้อผ้าเบรกที่ออกนะ ไม่ต้องไปเติมลงนะถ้ามันขาดนะพอเราเปลี่ยนผ้าเบรกปั๊บน้ำมันเบรกมันก็จะกลับมาคืนตำแหน่งเดิมมันนะถ้าเบรกเราไม่รั่วนะครับ อันนี้มินอันนี้แม็ก แล้วก็ดู มันจะมีขีด บอกอยู่นะ โอเคนะ อันนี้เป็นเกียร์โต้ ไม่มีคลัตช์นะไม่มีน้ำมันคลัตช์นะ <coughs> ต่อไปวัดน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนวัดดู วัดน้ำมันเครื่องก็วัดตอนเช้าๆเย็นๆนะวัดดึงขึ้นมาครั้งแรกก็เช็ดออก จุเสียบลงไปดู อยู่ในระดับไหม ถ้าอยู่ก็โอเคไปนะครับ โอเคน้ำมันเครื่องผ่าน ส่วนน้ำมันเกียร์โต้ เห็นไหมอยู่ด้านล่างนะ ออโต้นี่จะมี วัดอยู่2ระดับนะ ตอนเช้าๆวัดเย็นก่อนวัดเย็นมันจะมีขีดบอกไหนดูสิ เห็นไหม ถ้านี้ติดต้องติดเครื่องวัดนะเป็นฮอต นี่ เห็นไหมเขาเขียนไว้ฮอต ตอนร้อนวัดตอนร้อนก็อยู่ประมาณนี้ตอนเย็นตอนเช้าๆก็อยู่ประมาณนี้ นะถ้าอยู่ในตำแหน่ง เหล่านี้ก็ปกติน้ำมันเกียร์ ถ้าใครเปลี่ยนตามอายุการใช้งานก็น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนทัก 30,000 โล 20,000 โลแล้วแต่ นะถ้าอยากให้ดีก็ 20,000 โลเปลี่ยนทิ้งเลยนะน้ำมันเกียร์ อันนี้เราก็มีตารางมีกำหนดไว้อยู่นะใครเปลี่ยน10,000 โลก็น้ำมันเครื่องก็ใครเปลี่ยน10,000 โลก็เปลี่ยน10,000 โลนะ น้ำมันเกียร์ 20,000 กิโล อันนี้ก็ตรวจเช็คเอาตาม เกรดของใครของมันนะครับ ดูหม้อน้ำแล้วก็ เปิดตอนเย็นๆนะตอนเช้าๆนะครับตอนร้อนจะไปเปิดนะครับ นี่เปิดดู นี่ ไม่พร่องนะปกตินะครับ แต่ดูที่หม้อพักด้วยนะครับ นี่หม้อพักก็ต้องให้มันอยู่ที่ขีดฟูลนะ เต็มไหม ถ้าลดก็เติมน้ำยา เข้าไป ไม่แนะนำให้เติมน้ำเปล่านะ ทำไมต้องเติมน้ำมีสีน้ำยาหล่อเย็นนะครับเพื่อเวลามันรั่วเราจะได้เห็นมันซึมตรงไหนนะจะได้แก้ไขได้ทันนะ น้ำยาที่มันเป็นสีเขียวสีชมพูนะครับ ถ้ามีการรั่วซึม เราก็จะมองเห็นได้ชัดนะก็ฝาก แฟนเพจเอาไว้ อ้าวยกรถขึ้น ใครเช็คตามตำแหน่งนี้แล้วนะเดินทางไกลก็ จะได้มั่นใจนะครับ เรามาดูช่วงล่าง นี่ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับเราเอามาเป็นวิทยาทานนะครับให้คนที่เดินทางไกลนะ พอ โยกล้อดูครับหมุนล้อดูก่อนนะเช็คปืนล้อหมุนล้อดู มีเสียงไหมนะครับถ้ามีเสียงดังก็แก้ไขก่อนนะลูกปืนล้อมันจะดังกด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 นะ นี่ไม่มีหมุนลื่นเอาโยกดูโยกขึ้นลงดู โยกล้อดูนี่จับอย่างนี้โยกดูปั๊บ ไม่มีการโยกแสดงว่าลูกหมากปีกนกดี นะนี่ลูกหมากปีกนกล่าง ตัวนี้ของใครอ้าก็เปลี่ยนก่อนเดินทางนะครับอันนี้เป็นคันชัก กันโค้งนะกันโค้ง นะคันแน่นก็ไม่เป็นไร ไม่แน่นก็ควรเปลี่ยน นะครับ เพลาดูยางเพลานะ แตก ไม่แตก นี่ว่าช่วงล่างนะครับเช็คดู แต่รถคันนี้ มันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับนี่ต้องดูตรวจเช็คดูเป็นพิเศษนะนี่นะวัดระดับน้ำมันเครื่องดูด้วยนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนซีลนะครับเป็นซีลด้านบน มาดูช่วงล่างฝั่งนี้สิซ้ายขวาหมุนดูสิ พิม หมุนล้อดู โยกดูสิ โยกดู ไม่มีโยกไม่มีคอนแสดงว่าใช้ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับขึ้นดูช่วงล่างนะ เอามาฝากเป็นแฟน อู่ตะวันที่ คอยติดตาม และคอยคอมเมนต์มานะครับอันไหนขาดตกบกพร่องก็ต้อง ขออภัยมาด้วยที่นี้ด้วยนะครับเอาไปเป็น วิธีการเช็คเบื้องต้นนะใครจะเช็ครายละเอียดได้เยอะกว่านี้ก็ ดีนะครับไม่เป็นไรนะครับเช็คเพิ่มได้ไม่เป็นไร อันนี้เราตรวจเช็คเบื้องต้นก็นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่ตะวันเช่นเคยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านทุกคน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ